โดราเอมอนตอนชุดสเก็ตภาพทุกที่ทุกเวลา
เฮ้ยไม่ชอบการบ้านแบบนี้เลยอ่ะฉันยิ่งไม่ถนัดวาดรูปอยู่
ถึงจะไม่ถนัดนะก็พยายามวาดไปเถอะนะเดี๋ยวก็หนัดเองอะ
นี่โดราเอมอน
นี่บอกก่อนนะไม่มีของวิเศษช่วยให้วาดง่ายๆแล้วนะ
ก็เอารู้ทันเฮ้ย เย็นชาสิ้นดี งั้นไม่พูดก็ได้
พยายามเข้านะ
มีอะไรวาดง่ายๆบ้างนะ เฮ้ยจริงสิวาดชิซุกะดีกว่าเพราะชิซุกะนั้นแสนจะน่ารัก เวลาวาดจะได้สนุก <laughs> เจ๋ย
ได้หรือเปล่า
เด็กคิซุงิ
นี่ได้สิจ๊ะอ้าวโนบิตะเองเหรอ
โนบิตะก็จะมาขอชิซุกะเป็นนางแบบเหรอ
จะอะเอ้ย ก็นะ
เฮ้ยพวกฉันก็ขอด้วยคิดแล้วว่ารูปชิซุกะนี่แหละเลย
เดี๋ยวจะใช้สมุดวาดภาพจากฝรั่งเศสวาดชิซุกะออกมาให้สวยเลิศที่สุดเลย
แหม
งั้นทุกคนไปที่สวนแล้วก็วาดด้วยกันดีกว่าเนอะ
จัง
จ้า ดินสอจากฝรั่งเศสนี่วาดลื่นดีจังเลย
วาดเสร็จแล้วล่ะ
เฮ้ยไวจัง
ไหนขอดูหน่อยสิจ๊ะ
<laughs> นี่เป็นไงบ้างฮะ
โอ้ย เออ
หน้าตาคุ้นๆเหมือนใครหว่า
เอาเหรอ
ฉันก็วาดเสร็จแล้วล่ะนี่
โอ้วาดเก่งเหมือนกันนี่นา
เก่งจริงด้วยจ้า
เพราะฉันเคยไปเดินชมงานศิลปะที่ฝรั่งเศสมาเยอะยังไงล่ะเห็นไหม
เด็กคิซุกิล่ะวาดเสร็จหรือยัง
อืม <laughs> เออรูปเนี้ยใช้ได้หรือเปล่า
ไหน ว้าววิเศษไปเลย
สมกับเป็นเด็กคิซุกิจริงๆนั่นเนี่ย เหนือยิ่งกว่าซึเนโอะไปไกลเลยล่ะ
ขนาดฉันเป็นมือโปรยังต้องขอยอมแพ้เลยล่ะเนอะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
อืม อืมอืม
แล้วโนบิตะล่ะวาดออกมาเป็นยังไงบ้าง
จื๋ย
ทุกคนนะเขาโชว์ให้ดูกันหมดแล้วโนบิตะก็โชว์บ้างดิ
เฮ้ย
ฉันก็อยากดูจ้า
จื๋ย ฉันยังวาดไม่เสร็จนะเดี๋ยวก็ไปเติมรายละเอียดเพิ่มที่บ้านหน่อยนะ
ได้เลยจ้าแล้วเอามาให้ดูด้วยนะ
คืนเอารูปนี้ให้ชิซุกะดูนะต้องโกรธเราแง่แง่เลย
<laughs> ข้างร้านอาหารใช่ร้านตรายางไหมอะ
โอ้ยใช่ที่ไหนกันเราข้างร้านอาหารน่ะเป็นร้านตัดผม
อ๋อ
ถัดไปถึงจะเป็นร้านตรายาง ทีนี้ถัดจากร้านตรายางก็จะเป็นร้านหนังสือเก่า
เอ้ยผมว่าพี่นั่นแหละที่จำผิดน่ะ
ฮะเฮ้ยไม่ผิดหรอก
ทำอะไรกันอยู่เหรอ
พ่อกับอาน่ะเขาร่างผังเมืองเมื่อสมัยยังเด็กกันอยู่อะเด้
โอ้ยเหรอน่าสนุกจัง
แต่ว่ายังวาดออกมาไม่สำเร็จสักทีเลยจ้ะ
เอ๊ะ
มันจะเป็นร้านตัดผมใช่ไหมแล้วก็เป็นร้านตรายาง แล้วก็เป็นร้านหนังสือ มันต้องตามนี้ถึงจะถูกต้อง
ไม่ใช่หรอกนะพี่
ฮะ
ต้องเป็นร้านตายางร้านตัดผมร้านหนังสือเก่าต่างหาก
นายนี่เถียงคำไม่ตกฟากหัวแข็งชะมัดเลยอะ
คนที่หัวแข็งคือพี่ต่างหากล่ะครับ
แน่ย้อนอีก นายมันเป็นคนหัวแข็งมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตอนที่เอาดินสอสีพี่ไปก็ไม่ยอมรับความจริง ปฏิเสธตลอด
งั้นผมขอบ่นบ้างเถอะนะพี่นะแอบเอาขนมปังของผมไปกินโดยไม่ขอก่อนกินหมดเลยด้วยอ่ะ
ถ้างั้นเรามาเป่ายิงฉุบกันแบบทุกทีเลยดีไหมฮะ
พี่ก็เอาแต่ทำแบบนี้นะมันไม่แฟร์เลย
โอ้ยแย่แล้วเถียงกันใหญ่แล้วอะ เออจริงสินะใช้ไอ้นั่นดีกว่า ชุดสเก็ตภาพทุกที่ทุกเวลา
เฮ้ยนั่นอะไรเหรอ
ฉันยังไม่ว่างอธิบายแล้วนะ ปุ่มเรียกแผนที่ขึ้นมามันต้องนี่กดปุ่มนี้เอา
โอ้
ขยายแผนที่ญี่ปุ่นก่อน แล้วก็ซูมจนเห็นเป็นภูมิภาค แล้วก็ซูมอีกซูมเข้าไปซูมเข้าไปอีก
ผังร้านค้าหน้าสถานีที่พวกพ่อเขาเถียงกันอยู่งั้นเหรอ
เออ กดปุ่มปรับเวลาย้อนไปเมื่อ30 ปีก่อน จากนั้นก็ปริ้นออกมาเลยเร็ว
โอ้สเก็ตออกมาเร็วจีเลย โอ้โห สุดยอด
ฮ่า
โอ้โห
แล้วเสร็จแล้ว
ชะงอน
เดี๋ยวลองดูรูปนี้แล้วลองนึกดูสิครับ
ฮะ
ข้างร้านอาหารน่ะเป็นร้านตรายางร้านหนังสือเก่าร้านตัดผมเรียงกันตามนี้ยังไงครับ
ฮะ
โอ
อ้าว
้
โอ้โถ
โถ่ ใช่แล้วเป็นแบบนี้จริงๆนั่นแหละ
สรุปแล้วเราผิดด้วยกันทั้งคู่อะอาศัยความทรงจำอย่างเดียวนี้มันไม่แม่นเลยอะนะ <laughs> เอาละเรามาวาดแผนผังกันต่อเถอะ
ผมน่ะจำได้ถึงแค่แถวร้านตายางนี่แหละ
เหรอ
ถ้านึกตรงไหนไม่ออกเดี๋ยวผมจะวาดตรวจสอบมาให้นะครับ
พี่น้องเลิกทะเลาะกันได้มันก็ดีอยู่หรอก แต่โดราเอมอนขี้จุเนี่ย <laughs> ก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เครื่องช่วยให้วาดรูปง่ายขึ้นน่ะ ใช้วาดรูปชิซุกะดีกว่า เครื่องนี้มันใช้ยังไงนะ โดราเอมอนคงไม่ยอมบอกแง่ๆเลย กดปุ่มเรียกแผนที่คืออันไหนเนี่ย เฮ้ย สงสัย จะอันนี้ละมั้ง ออกมาแล้ว จากนั้นก็ซูมภาพเข้าไป ถึงดูแล้ว มองไม่ค่อยออก แต่ก็คงแถวเนี้ย ใช้ปุ่มปรับเวลาย้อนเวลาไปเหรอ อ๋อลองมั่วๆไปก่อนแล้วกัน อ่ะ ยิ้มออกมา มือมันขยับไปเอง โอ้โห แบบนี้ดีจังเลย สนุกอะ <laughs> นี่ โอ้โห อย่างนี้ อย่างนี้ ฮะ นี่มันรูปตอนไปผจญภัยยุคหินด้วยกันนี่นา เฮ้ย คิดถึงจังเลยนะ กดปุ่มตั้งเวลาพลาดไป ไม่ต้องอดีตหรอก เอาปัจจุบันดีกว่า ลองใหม่อีกที อ้าว ไม่เอาโอ้ยนี่แม่นี่นะ เฮ้ย แอบกินอะไรคนเดียวอ่ะ เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
แม่ฮะ ขี้โกงนี่กินคนเดียวได้ไงอ่ะ
ลูกรู้ได้ไงเนี่ย
อ๋อมเราระบุตำแหน่งผิดไปสินะ เดี๋ยวปรับใหม่ให้เป็นบ้านชิซุกะ แล้วก็ย้อนเวลากลับไปนิดหน่อย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย ทำพลาดอีกแล้วฮะ ใช้ไม่ได้เลยแล้ว คราวนี้ต้องตั้งใจหน่อยแล้ว <laughs> คราวนี้ล่ะ โอ้ เสร็จแล้ว <laughs> รีบเอารูปไปอวดดีกว่า ชิซุกะจ๋า วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ไง ดูดิ
เอ๊ะ
ไหนเหรอไหนเหรอ
ขอดูหน่อยสิ
อืมเอ๊ะดูหน่อยสิ
ก็นะ ไม่ได้มากมายอะไรเลย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
นี่โนบิตะวาดเองจริงๆเหรอ
เหลือเชื่อแฮะ
โอ้ยวาดเก่งจังเลย
นั่นสิวิเศษมากๆเลยอ่ะ
แม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ
เอ๊ะ ยังมีรูปอื่นอีกสินะ
โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดอย่าดู อย่าดูชูนะ
เฮ้ยในที่สุดก็ทำแผนที่เสร็จแล้ว ดำดำดำอ้าวเอ๊ะแอบใช้เองอีกแล้วเหรอเนี่ยให้ตายสิวาดอะไรที่ไหนไปแล้วเนี่ย เฮ้ย สมุดสเก็ตสำรองไปนำมาเลย ปั๊บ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  วาดอะไรไปเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ถึงจะไม่รู้สาเหตุแต่ต้องเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากแน่ๆเลย